คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาเห็นพ่อวันสวัสดีพ่อวันสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมในงวดนี้นะครับสำหรับปฏิทิน งวด วังที่ผ่านมาก็ยังบ่เข้าอีกแต่ว่ามาเข้างวดถัดไปนี่ไหมพ่อวันเห็นบ่นี่ งวดถัดไปนี่ไหม งวดนี้เป็นว่าวันที่โอ้นี่อันนี้ธันวาตัวนี้ ว่าเปิดหน้าพิษเปิดหน้าพิษ
เอ้ย
เอานะครับเดี๋ยวสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่เข้ามานะครับท่านใดที่แวะเข้ามาครั้งแรกนะครับเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ อันนี้เดือนพฤศจิกา ถอยหลังถอยหลังว่าคือ
อ่า นี่เดท่านว่า
โบเดือนมิถุนาเดี๋ยวนี้
เนี่ย
มกรา
โอ้
ปีเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับเด้อพี่น้องเฮานะครับเดี๋ยวเมืองว่างวดต่อไปของปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับนี่1 มิถุนายนนี่ ก็ถือว่าหลุดแต่ว่าเพิ่นก็ พี่มาเข้าซะละ
เนี่ยนี่เดือนนี้
16เนาะ
อย่า
นี่16นี่16มิถุนาครับพี่น้องนะครับงวดนี้16มิถุนา
เออ
นี่มา งวดก้อนนี่367บ่เข้า แต่เพิ่นมาล่วงหน้าคือ20เห็นบ่20นี่พี่น้องเมืองดีๆนะ นี่20นะครับของงวดวันที่16นี่มิถุนายนนี่208แต่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นออกประกาศออก02เนาะแต่แสดงว่าเพิ่นให้งวดถัดไปแล้วบัดนี้เฮามาเมืองว่างวดของวันที่1นะครับ ต่อไปนี่ของวันที่1นี่ไหมตา1กรกฎาคมบ่1กรกฎาคมนี่เฮามาลัดเอาเลยครับพี่น้องมาลัดเอาเลย มาซื้อดักเอาเลยครับนี่มาดักเอาเลยนี่นะครับ
65
456นั่น456เด้อพี่น้องสำหรับงวดต่อไปนะครับของวันอันเฮามาดักเอาแบบงวดวันหนึ่งนะครับผมงวดวันหนึ่งก็
456
จังให้แต่บ่เข้าแต่มาเข้าของงวดวัน มาถือของวันที่16มิถุนาแต่บัดนี้เฮามาเลยมาใส่เคสมาเมืองเอาของเดือนหน้าเลยครับผมมาหาเลยก็คือว่า456ครับผมนะครับนี่เอาแบบนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับคือเมืองล่วงหน้า1วิกนะเมืองล่วงหน้า1วิก นี่นะครับ456เด้อนะครับ456แต่วันที่16นี้ก็ถัดไปลงทุนก็ได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวผมวันว่างอย่าเข้ากันนี่ ใช่ละ นี่ครับเดี๋ยวอธิบายไงคือว่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะ1มิถุนายนนี้ บ่เข้านะครับผมนะครับบ่เข้านะครับถือว่าบ่เข้านะครับแต่เพิ่นกับมาเข้านี่ครับมาเข้างวดหลังอีกนะครับผมนะครับล่วงหน้าอีกนะครับตัวเลขนะครับสิมี02นะครับแต่ของงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเฮาก็เลยว่าอยากใส่เพียน้องเฮานะครับ ข้ามไปอีกเลยครับผมนะครับข้ามงวดไปนะครับสำหรับงวดวันนี้วันที่16เป็นบ่ครับเฮาก็ต้องไปเมืองของวันที่1กรกฎาคมนะครับนี่ได้สีเลยนะครับผมเดี๋ยวมองเลยครับสำหรับงวด1กรกฎาคมนี่สิเป็นตัวนี้ครับพี่น้องนะครับนี่4 5 6เอาเลขเลี่ยงตัวนี้ 4 5 6โอ้โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้ายเลยนะครับ4554คือใจแอดมินบอกนะครับงวดนี้นะครับถ้าลงทุนนะครับกับบติด4นี่ก็ระมัดระวังในเด้อนะครับผมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับงวดนี้4มาแท้แน่นอนนะครับแอดมินฟันให้เลยนะครับนี่นะครับเด้อพี่น้อง4 5 6 6 5 4 4 5 5 4เอานะครับผมนะครับโอ้เลขง่ายครับเลขง่ายนะ นี่พี่น้องนะครับ
6556
6 5 5 6ก็เป็นไปได้เนาะเพราะวัน นะครับก็คือว่า จังสี่นะครับผมนะครับงวดเมื่อกี้รุดแต่ว่าเพิ่นมาเข้างวดนี้ เลขตัวเลข02เนี่ยมาเข้าของวันที่16นะครับ16มิถุนาแต่ท่านใดอยากจะเอา16มิถุนาเนี่ยไปเล่นน้ำกระไดเด้อนะครับไปเล่นน้ำกระไดนะครับนี่คือ16มิถุนายนนะครับผมนะครับ028 820 0220นี่ครับที่ออกไปแล้วนะครับผมนะครับอ่ะจะได้พี่น้องเขากับเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวมินสิจับให้นะครับว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับผม อ่ะเพราะว่าในงวดนี้มักตัวใดเนี่ยตัวนี้ในงวดนี้
นี่อาสำลีบอกหมู่บ้าน
650นะครับผมแต่ก็เป็นแนวทางเด้อเดี๋ยวจะเขียนให้ครับพี่น้อง นะครับผมนะครับสรุปให้แล้วเด้อนะครับสรุปให้แล้วนะครับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับ4 5 6 6 5 4 4 5 5 6นะครับ46นะครับพี่น้องนะครับกับเป็นแนวทางนะครับผมในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับอ้าวนะครับผมแต่ว่าตัวเลขของเพิ่นนี่ก็0208นะครับแต่แอดมินบ่ได้เขียนลงให้เด้อนะครับผมนะครับก็เขียนให้งวดถัดไปเลยนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับด่วนด่วนด่วนพี่น้องโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายอ่ะเสร็จนะครับเด้อพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่น้องไปมึงโฆษณาแป๊บนึงครับผม